ช่วยเล่าเรื่องที่คุณต้องการจะเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
มีเด็กคนหนึ่งเขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ มีพ่อแต่ไม่มีแม่ ตั้งแต่เขาจำความได้ เขาก็อยู่กับปู่มาตลอด ชีวิตเขาไม่เคยลำบากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้อะไรแบบที่คนอื่นได้
ของเด็กเยาวชนกลุ่มผู้ใหญ่ก็ตาม เพราะว่าทุกวันนี้แม่สมาร์ทโฟนถ่ายไปถ่ายมา จิ้มไปเจอเว็บพนันออนไลน์เฉยเลย แล้วพอมาทราบตัวเลขตกใจมากครับว่าเด็กอายุ 12 ปีเนี่ยถึงขั้นว่าเข้าสู่วงการพนันออนไลน์ไปแล้ว เราต้องการครับทั้งต่อต้านและต่อกรกับพวก
เฮ้ยมึง แม่จอง iPhone 15ให้แล้ว สีนี้สวยไหม สวยไหม ดี
คุณปู่ครับคือผมอยากได้โทรศัพท์ใหม่อะครับ
ทำไมอะลูก
ผมเห็นเพื่อนๆเขามีกันผมก็อยากได้บ้างครับ ของผมก็มันคือเครื่องเก่าแล้ว
ของที่มีอยู่ก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอลูกอดทนใช้หน่อยนะลูก เดี๋ยวนี้เงินทองมันก็หายากนะ
ก็ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนี้ว่ากูได้วิธีทำเงินแล้วอ่ะแม่งได้เยอะด้วยไอ้เหี้ยมันต้องไปเสียเวลาเยอะมาก
อะไรวะ
เนี่ยมึงดูดิมึงว่าได้จริงวะ
เหี้ยแม่งเว็บพนันมีแต่หลอกลวงทั้งนั้นไอ้สัตว์มึงอย่าไปเชื่อ
ไม่ลองไม่รู้ไอ้เหี้ย
หลังจากนั้นเขาก็จดจ่อหมกมุ่นอยู่กับการเล่นพนันออนไลน์ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย ตอนนั้นเขารู้เท่าไม่ถึงการณ์ ไม่เชื่อที่ครูสอน เพื่อนเตือนเขาก็ไม่ฟัง
เมื่อเช้าครูได้ดูข่าว มีเยาวชนจำนวนมากกำลังติดการพนัน วันนี้ก็เลยอยากจะออกมาเตือนนักเรียนไม่ให้หลงเชื่อไปเล่นการพนันออนไลน์ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดี นอกจากจะเสียเงินแล้วยังเสียเวลา แล้วก็เสียอนาคตอีกด้วยค่ะ
เฮ้ย มึงยังไม่เลิกอีกเหรอวะ กูเตือนมึงแล้วนะ เว็บพนันอ่ะแม่งมีแต่เสียกับเสีย
มึงอย่ามายุ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยคำไม่โดน
เพราะเสียเงินไปกับการเล่นพนันออนไลน์เยอะมาก ทำให้เขาเลือกทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือการขโมยเงินของปู่
อะไร อะไรในกระเป๋า ทำตัวหน้ามีรุ่นเรา
ไม่มีอะไรครับ
เอาออกมาสิ อะไร
ไม่มีอะไร
ดูสิออกมา ทำตัวหน้ามีรุธ อ้าว ได้เงินจากไหนลูก
ผมทำงาน มาครับ
แล้วเงินเนี่ยเงินของปู่ก็หายไป จำได้เนี่ยปึงนี้ อยู่ในกระเป๋าของปู่ นี่ทำตัวแบบนี้ก็เลย
ผมไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกครับ
อ้าว
คิดว่าผมอยากทำ
อ้าว แล้วเงินนี้เงินปู่ไปอยู่ในกระเป๋าของลูกได้ยังไง
ผมขอโทษครับปู่ ผมขอโทษ
เอาแล้วนะ ครั้งนี้ปู่ให้อภัย
เวลาผ่านไปเขาก็คิดได้ ว่าการหาเงินได้ด้วยตนเองแบบสุจริต ย่อมดีกว่าการเล่นพนันออนไลน์
แล้วตอนนี้เด็กคนนี้อยู่ที่ไหนแล้วล่ะครับ